ปัญหาความคัน หนังศีรษะแห้ง มีรังแค รวมไปถึงผมขาดหลุดร่วง งั้นเดี๋ยววันนี้สั่งของมารีวิวกันหน่อยดีกว่าฮะ กับผลิตภัณฑ์ของ Orga นะครับ ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมออร์แกนิก
ตอนที่ซันใช้ผลิตภัณฑ์ของ Orga เนี่ยนะฮะความรู้สึกแรกเนี่ยมันรู้สึกแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูกันสดๆเลยนะเพื่อนๆนะ
จากแว็บแรกที่ซันดมเนี่ยซันรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นจากส่วนผสมของธรรมชาติจริงๆนะครับทำให้รู้เลยว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออร์แกนิกจริงๆครับดมแล้วรู้สึกว่าสดชื่นจริงๆครับเพื่อนๆ ส่วนวิธีใช้นะครับก็เทลงบนฝ่ามือครับประมาณเหรียญห้าบาทนะเพื่อนๆนะแล้วก็เอามาชโลมบนหนังศีรษะของเรานะครับแล้วก็ขยี้ให้ทั่วหนังศีรษะของเรานะครับแค่นี้ครับมันก็ไม่ยากเลยใช่ไหมเพื่อนๆแต่ที่รู้สึกอีกอย่างนึงนะครับนั่นก็คือในเรื่องของความเย็นครับมันมีความรู้สึกเย็นที่หนังศีรษะของเราด้วยนะฮะยิ่งสระตอนเช้านะ fresh แน่นอนฮะ
พอเราสระด้วยแชมพูเสร็จนะครับเขาก็จะมีนี่ครับ อ่า Orga conditioner นะครับ
ส่วนผสมของมันเนี่ยบอกเลยนะครับว่าจัดเต็มมากเลยครับเพื่อนๆจะมีสารสกัดจากดอกอัญชันครับโสมใบบัวบกดอกดาวเรืองว่านหางจระเข้ถั่วเหลืองใบไผ่ข้าวโอ๊ตสีดำนะครับหอมหัวใหญ่มะกอกแล้วก็ใบฝรั่งครับส่วนสรรพคุณของมันนะฮะไม่ว่าจะเป็นผมร่วงผมหงอกผมคันผมมันผมรังแคนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะมีสภาพผมแบบไหนนะครับ Orga เอาอยู่ฮะ
อ่ะเรียบร้อยนะครับ แต่ก่อนที่จะบำรุงผมเนี่ยเราก็ต้องเช็ดหัวให้มันรู้สึกว่ามันหมาดๆก่อนนะ เวลาที่ฉีดเซรั่มไปแล้วเนี่ยมันจะได้กระจายได้ทั่วเส้นผมมากกว่านะเพื่อนๆ ให้เราครับใช้เจ้าเซรั่มตัวนี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่จะใช้เนี่ยเราก็ต้องแกะก่อนนะครับ มันต้องแกะก่อนนะเพื่อนๆ อ่ะมันก็จะเป็นหัวสเปรย์แบบนี้ใช่ไหมครับ ฉีดไปเลยรอบๆหัวนะครับ คือฉีดไปปุ๊บเหมือนกับมันอยู่ทรงเลยอะเออผมรู้สึกแบบเงานะครับ ดูสุขภาพดีนะ ให้ทำการนวดเบาๆนะเพื่อนๆ เราจะไปไดจะไปหนีบอะไรเนี่ย เราก็สามารถไปทำได้หลังจากนี้เลยนะครับ อ่ะไม่ต้องกลัวแล้วว่าผมจะเสียไหมไม่เสียไหมนะครับ เพราะว่าเราบำรุงแล้วเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ผมดกดำเลย อืม คือแบบบำรุงเร่งด่วนจริงนะครับ โอเค
ยังไงก็ไปลองหาซื้อหาใช้กันดูนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีสภาพผมแบบไหน Orga ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมเอาอยู่